สวัสดีครับมันอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับ คลิปนี้ครับก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ ยามแรงๆนะครับ ซึ่งเป็น บรรยากาศตาม บ้านอยู่อยู่อยู่ตามนานะครับซึ่ง ซึ่งปัจจุบันกับ ผู้เลี้ยงงัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆครับจะ พยายามออกจากบ้านนะครับมา มาสร้างอย่างที่นาของตัวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีโอกาสได้มาผสมงัวนะครับมาผสมงัว ก็ อยู่ยังรอเจ้าของงัวนะครับเจ้าของงัวเพิ่นไปทำงานนะครับก่อสร้างนะครับ กำลังเดินทางมาผมก็เลยถือบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศ ชีวิต แบบ ไทยบ้านนะครับ ไปทำงานก่อสร้าง ควบคู่กับการเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่ค่อนข้างจะจะมีคนต้องการอยากเห็ดหลายนะครับ ซึ่งก็อยู่กับธรรมชาตินะครับหลังจากทำงาน มาเหนื่อยๆก็มาเห็น ธรรมชาติเห็นพวก ของที่เราปลูกนะครับของที่เราเลี้ยงนะครับ ก็จะมีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับหายหายเมื่อยได้เลยนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็คงน่าจะมีความฝันหรือว่าคิดอยากเห็น ในแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ทุ่งนาครับทุ่งกว้างเลยครับมันก็จะ เอางัวออกออกล่ามนะครับออกล่ามแล้วก็ ตอนแรงก็จะ เอาเข้ามายังคอกนะครับ นี่ครับนี่ก็รอเจ้าของงัวมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตามทุ่งนานะครับซึ่งเมืองกรุง บ่มีนะครับใน ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ บ้านนอกของเราถือว่า สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ในด้านของ การเลี้ยงสัตว์การอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โดยฟาร์มนี่ก็ผมรู้สึกว่ามันจะมีทุกอย่างนะครับเลี้ยงปลาก็มี เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงงัว เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงหมูนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ ถือว่า สิมีมูลค่านะครับเรื่องเป็ดกะถ้ามันมีหลายกะจับขายได้นะครับ ไก่ก็ขายได้นะครับ เลยพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับที่ นอกเหนือจากเรื่องเครียดๆในการทำงานนะครับ ก็เลยนำ ผมก็เลยนำเสนอนะครับในอีก แง่มุมหนึงนะครับในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การดูแลสัตว์นะครับซึ่งก็เป็นความสุขทางใจนะครับ ซึ่งผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ ที่มักหรือว่าชอบในวิธีแบบนี้นะครับ ผมก็เลยพยายามอยากอยากเฮ็ดอยู่ครับอยู่ที่สวนอยู่ที่ฟาร์มของผมนะครับ อยากเห็นในลักษณะนี้นะครับ แต่การที่จะเฮ็ดได้ก็ทั้งหนึ่งคือต้นทุนนะครับ ต้นทุนทางด้าน เงินแล้วก็ต้นทุนในเรื่องของ การเอาใจใส่ ก็คือต้องมีเวลาให้มันนะครับ ถ้าเราสิเลี้ยงแล้วก็ ปล่อยปละละเลยก็ก็เฮ็ดให้มัน อาจจะบ่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเป็ดน้อยนะครับ ซึ่งผมก็ พยายามนำเสนอในในเรื่องของ เรื่องโบนัสนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงหมูเพื่อ เพื่อบางคนนะครับจะมี แรงจูงใจหรือว่าอยากเห็นใน การเกษตรนะครับก็ สามารถ เอาไปเฮ็ดได้นะครับ หลักๆเลย ก็คือความสุขทางใจนะครับ หลังจากการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆพักผ่อนนะครับ กลับมาเห็น สิ่งของ ก็คือ สัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงนะครับ ก็คงจะ หายเหนื่อยได้นะครับ พา ชมบรรยากาศนะครับยามแลงๆนะครับหลังจาก การเสร็จงานประจำของผมนะครับผมก็จะมี รับงานการผสมเทียมนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นการผสมเทียมให้งัวงัวไทยบ้านนะครับบ่แม่นงัวของ สมาชิกของสหกรณ์พลยคำนะครับ ส่วนในเรื่องการเลี้ยงงัวนะครับในช่วงนี้ก็ สหกรณ์พลยคำเพิ่น ปิดคูนวัวนะครับสามเดือนนะครับ เพื่อระบายงัวเก่านะครับ ก็จะเปิดอีกทีประมาณเดือนมีนานะครับ เรื่องของการขุนงัวนะครับ ช่วงนี้ก็ ทยอยเอางัวที่มีอายุเยอะๆนะครับเข้ามาให้ได้เร็วที่สุดนะครับเนื่อง เนื่องจากมันจะเกิดปัญหาเรื่องของต้นทุนของสมาชิกนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งทางสหกรณ์พลยคำก็ บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เห็นใจนะครับเห็นใจเห็นใจทางสมาชิกนะครับ พยายามจะระบายงัวออก ให้เร็วที่สุดนะครับเอางัวจากสมาชิก เข้ามา ทำการชำแหละให้ในสหกรณ์พลยคำให้ ให้เร็วที่สุดนะครับขอให้ พี่น้องชาว วัวขุนสหกรณ์พลยคำนะครับให้ อดอดทนจักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรากำลังพยายามนะครับ ในเรื่องของการนำงัวเข้ามาแล้วก็พยายามเรื่องของการตลาดนะครับที่เรา จะมีการติดต่อซื้อขายกันครับ หลายๆเจ้าหลายๆบริษัทนะครับที่เพิ่น สนใจเรื่องของเนื้องัวขุนนะครับ โดย ในคลิปนี้นะครับก็มาแชร์นะครับมาให้เบิ่ง เรื่องของ การเลี้ยงสัตว์นะครับ คิดว่าน่าจะ มีประโยชน์หรือว่ามี แรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจให้ผู้รับชมคลิปนะครับได้ ได้เห็นนะครับแล้วก็ได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดเกษตรที่ หาบ่ได้ในเมืองกรุงนะครับมีเฉพาะภาคอีสานบ้านเฮา ครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้เป็นคนอีสานนะครับ ได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆนะครับที่ ที่เป็นวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเฮานะครับได้ ได้สร้างได้แปลงมานะครับเฮาก็มา ต่อยอดนะครับหรือว่ามาสานต่อนะครับ ถือว่าอยู่รอดนะครับสำหรับคนที่ทำลักษณะนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับก็ฝากติดตามช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ